ถ้าคุณตาไม่มีลางสังหรณ์ไม่เกิดเหตุการณ์แบบว่าไม่สบายใจปวดหัว
เออ
ไม่เปลี่ยนก็คือยังไงก็คือเกิดเหตุร้ายกับคุณตาแน่
ก็ นั่นนะเพราะว่าตาก็เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่หลวงพ่อคุ้มครองตา เพราะว่าหลวงพ่อพูดว่าถ้าไม่ช่วยไม่ช่วยมันก็ตาย
อ๋อ
คือตานี่เป็นลูกศิษย์ท่าน
ครับครับ
ตาท่านก็คงเมตตาตา
อ๋อ
จะไม่ลืมหลวงพ่อ
อ๋อ
ก็จะรำลึกถึงหลวงพ่อตลอด
อืม
ก็แต่ว่าปาฏิหาริย์ ก็ใช่ แต่ว่าบังเอิญก็ใช่ แต่ไม่รู้ว่าตามันรอดมาได้อย่างนี้ ตาไม่รู้จะพูดยังไง ต่อจากในปีนั้นตาก็ได้รับคำสั่งเป็นวิทยุจากแม่ทัพ ให้ไปประชุม ที่กองทัพ ก็รายงานนายอำเภอทราบนายอำเภอก็บอก ให้ไปประชุมตามคำสั่ง ตาก็เอ๊ะไม่เห็นมีเข้าห้องประชุมสักที เที่ยงแล้วก็ไม่เข้า ปรากฏว่าบ่ายสามโมงก็มีรถยีมซีทหารมาจอดหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติสรพส่วนหน้า กองทัพภาคที่สามจอดแล้วก็ ก็พวกทหารที่เข้ามานะก็จะมีทหารจากเชียงรายจากน่าน จากจังหวัดเลย จากพิษณุโลกขึ้นรถ เขาก็สั่งให้ตาขึ้นรถ ตาก็บอกเออ ตกใจเอ๊ะไม่เห็นประชุมที่ไหนมันให้ขึ้นรถยีมซี เขาสั่งแล้วตาก็ขึ้นไป ก็จะมีทางแยกเข้าค่ายสฤษดิ์เสนา พอเข้าไป อีก ผ่านประตูค่ายไปแล้วอีกห้า ประมาณห้าร้อยเมตร รถก็หยุด
อืม
เสียงระเบิดก็ดังสนั่นหวั่นไหวหมด รถยีมซีก็จอด ไอ้เสียงระเบิดตาก็ตกใจก็นึกว่าถูกแอมบูช ถูกซุ่มยิงหรือเปล่า ตาก็มองไปข้างหน้าก็เป็นซุ้มไฟเป็นพลุ ระเบิดตูมตามมาก็มีป้าย ยินดีต้อนรับหน่วยล่าสังหาร แล้วเขาก็สั่งให้ลงจากรถ เข้าแถว และสั่งให้ตา ถอดยศถอด เครื่องหมาย ถอดออกให้หมด ตาเป็นปลัดอำเภอคนเดียว
อืม
ตาก็เออเอายังไง เขาสั่งให้ถอดก็ถอด ก็ถอดรองเท้าแล้วก็ มีเชือกผูกรองเท้าเขาบอกให้ผูกเชือกแล้วคล้องคอ ตาก็ต้องทำเพราะทหารก็สั่งแต่เอา
ครับ
ให้ทำก็เพราะว่า พอทำเสร็จแล้วแล้วเขาให้เข้าแถวแล้วก็วิ่งไปกอง กองร้อย วิ่งเข้าประตูค่ายกองร้อย แล้วเกือบห้าโมงเขาสั่งให้เข้าแถว
ครับ
ตาก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องแบบนะ
ครับ
ใส่เครื่องแบบผิดงานแล้วตาบอกผิดงาน มาประชุมผมไม่ได้มา <laughs> มาทำอย่างนี้ <laughs> ผมมาประชุม ตาก็ ใส่ชุดสีสีนะเดินไป กินข้าวเขาเพราะใน โรงอาหารเนี่ยจะมีชั้นประทวนชั้นสัญญาบัตร มี ผู้บังคับค่ายนะ ตาจำได้เป็นผู้การ วิเชียรอ่อนนุชพันเอกวิเชียรอ่อนนุช เขาเป็นผู้บังคับการค่ายที่ค่ายสิริเสนา ตาก็เดินเข้าแถวไปตาออกมาเลย ไปหาผู้การวิเชียร อ่อนนุชว่า ท่านครับผมขอลาออกผมมาประชุมผมไม่ได้มาฝึกครับ ผมขอลาออกผมจะกลับบ้าน ผมมาผิดงานแล้ว ท่านก็บอก ท่านก็เลยบอกว่าแม่ทัพเขา เจาะจงนะให้ตัวคุณมาเขามองเห็นความสำคัญเขาคุณเป็นคน กล้าหาญอะไรเงี้ยก็ท่านก็พูดปจวก็ คือปฏิบัติการทางจิตวิทยากตา พูดเรื่องรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เลย ท่านก็พูดกล่อมจนกระทั่งตาก็ยอม ว่าเออเราเป็นปลัดอำเภอ มาฝึกกับทหารเราก็ไม่เคยฝึกฝึกแต่อสอย่างเดียว
ครับ
ผู้การวิเชียรอ่อนนุชเขา เขาก็ คือปลอบโยนนะ
ครับ
คือ ตายอมรับว่าทหารเขาเก่ง เขาพูดให้เรายอมจำนน
ครับ
เราก็ยอมไปได้เขาให้กินข้าวร่วมกับท่าน กินข้าวร่วมกับท่าน นั่งคุยกันสองคน เสร็จแล้วก็เอาเอาก็เอา
อืม
ตาก็ ไปเข้าแถวเขา เขาบอกเอ้าปลัดเป็นหัวหน้า เอาเราก็ ซ้ายหันขวาหันเราก็ยังไม่ <laughs> เราไม่ใช่ทหาร <coughs> เขาก็บอกให้แล้วก็บอกไปอย่างนั้น
อืม
หลังจากกินข้าวแล้ว ก็ให้เตรียมตัว เขา ให้ไปเปลี่ยนชุด
ครับ
ตาก็ไปใส่ชุดสีเขียว
ครับ
ชุดแล้วก็ใส่คอมแบท เอามาเข้าแถวเขา เขาก็ ต่างเดินไปเลยรับอาวุธปืนเรียบร้อยแล้วก็ เดิน เดินไปสักสี่กิโลมันเดินขึ้นเขาไป หลังค่ายสิริเสนาวิชาแรกที่เขาฝึกตาคือวิชายิงปืนในเวลากลางคืน
ครับ
ตาก็ไม่รู้ยิงปืนในเวลากลางคืนไม่รู้เลย แล้วก็อธิบายว่าวิธียิงปืนในเวลากลางคืนก็ ยิงพลุขึ้นไป มันก็จะสว่างอยู่ประมาณ หนึ่งนาทีสองนาทีให้เราสังเกตเป้า รู้ไหมว่าใครเป็นครูฝึก ร้อยโทสุรยุทธ์ตุลานนท์ เป็นครูฝึก
อดีตองคมนตรีว่ากัน
คนแรกเลย
เหรอครับ
ตายังเก็บหลักฐานไว้หลักสูตรยิงปืนในเวลากลางคืน ตายังมีชื่อร้อยโทสุรยุทธ์ตุลานนท์วิชาแรกยิงปืนในเวลากลางคืน ทุกวันนี้ ตำรานี้ยังอยู่หลังจากนั้น ก็ฝึกหลักสูตร หลักสูตรนั้นล่าสังหารตอนยุทธเนี่ย ก็อยู่ได้ฝึกที่นั่นน่ะมันหลายหลักสูตรวางกับระเบิดทั้งลาดตระเวนระยะไกล
สามสี่เดือนคือจบหลักสูตรแล้วครับ
จบหลักสูตรเป็น
เป็นหลักสูตรอะไรครับ
เป็นเป็นหลักสูตรล่าสังหารและตอนยุทธ
ก็ ก็คือเป็น เป็นหน่วย
เป็นมาเป็นหัวหน้าหน่วยชุดปฏิบัติการนเรศวรเผด็จศึกชุดล่าสังหารนะ ชุดล่าสังหารพูดง่ายๆชุดล่าสังหาร
ชุดล่าสังหาร แต่ชื่อเต็ม ๆ ก็คือ
ชุดปฏิบัติการนเรศวรเผด็จศึกแต่ชุดเนี้ย มาตั้งตอนที่ ฝึกชุดตาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็มาฝึกหลักสูตร หลักสูตร ไอ้ ชุดปฏิบัติการนเรศวรเผด็จศึกที่เขาสมอแคลง
อืม
อันนี้อีกชุดหนึ่งต่างหาก
ครับผม
ตานี่ฝึกมาเป็นหัวหน้าชุด
คือที่
มารับพวกนี้อีกที
ค่าค่าย ค่ายสฤษดิ์ที่ไปครั้งแรกนี่คือเป็นหัวหน้าฝึกหัวหน้า
เป็นหัวหน้าใช่
โอเค
แล้วเข้าสมอแข็งนี่ เอาลูกน้องมาฝึก
ครับ
แล้วเราเป็นหัวหน้า
ครับ
มาควบคุมทีมนี้ไว้ทำงานด้วยกัน
อืม
หลังหลังจากที่ตาฝึก ค่ายสนิทเสนาจบหลักสูตรแล้ว ฝึกในสถานการณ์จริงด้วยนะ
ครับ
ก็ให้กระสุนมา แปดนัดหรือสี่นัดตาจำไม่ได้ เพราะในแมกกาซีน หนึ่งชุด ต่อผอคอหนึ่งคน
ครับ
ออกปฏิบัติการภาคสนาม
อืม
ในพื้นที่จริงคือ ตรงนั้นสมัยนั้นทางแยกนครไทยนะผอคอเท่านั้น
ครับ
ก็ฝึกที่นั่นไปซุ่มซุ่มยิงผอคอที่นั่นเขานกกระยาง แล้วก็ทางแยกนครไทย
ครับ
ที่จะมาตะเกียกน้อยแล้ว ซุ่มทางลำน้ำ ฝึกที่นั่น ฝึกรู้สึกจะเจ็ดวัน
อืม
เข้าอยู่ฐานนั่นนะ ฝึกในสถานการณ์จริงกระสุนจำกัด นั่นฝึกเสร็จแล้วนั่นคือจบหลักสูตร
ครับ
ฝึกสถานการณ์จริงจบหลักสูตรที่ค่ายสฤษดิ์เสนา แล้วก็มาฝึกอีกทีก็ชุดชปนสคือชุดปฏิบัติการนเรศวรเผด็จศึก ที่กองทัพเป็นคนตั้งขึ้นมา
อืม ครับผม
นี่สาเหตุ ฝึกที่นี่ฝึกชุดปฏิบัติการนเรศวรเผด็จศึกนี่ ก็ประมาณ ประมาณ หนึ่งเดือนก็จะมีหลายอำเภอ
ครับ
เข้ามาก็มีอำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า ก็มีชนแดน อำเภอเมือง ในเพชรบูรณ์นะแล้วก็มีน่าน มีจังหวัดเลยมีพิษณุโลก ก็ยังมาฝึกรวมกันนี้คนก็เยอะนะ
ครับ
ก็ฝึกรับพวกทีมแต่ก่อนคัดเลือกเนี่ย คัดเลือกชุดนี้ก็มาฝึกเนี่ย เขาให้ตาเป็นคนคัด
อืม
ตาก็คัดเลือกอส
ครับ
อสที่มีประสบการณ์คือเป็นอสที่ เป็นทหารเก่า แล้วก็ มีความจงรักภักดี มีความ มีใจกล้าใจถึง
ครับ
แล้วก็ มีประสบการณ์
ครับ
โดยเฉพาะทหารที่ผ่านสงครามเวียดนามคือรุ่นจงอางศึกกับรุ่นเสือดำ
อืม
จะได้รับการพิจารณาตาก็จะมีทหารพวกนี้ มาสมัคร
อืม
มาสมัครแล้วก็บรรจุเป็นอสด้วย
ครับ
โดยมี คุณสมบัติอย่างที่ว่าเนี่ย
ครับ
เพราะว่าตาถือว่า พวกนี้ เขามีประสบการณ์มากกว่าตาเขาก็จะ
อืม
ทำให้ตามีขีดความสามารถสูงขึ้น
ครับ
ตาก็คัดเลือกมาสิบคน มาฝึก
ครับ
ในระหว่างในระหว่างการฝึกที่แม่ทัพเนี่ย ท่านรู้จักตาตั้งแต่ ตอนเป็นอสพลโทสำราญแพทยกุล
อ๋อ
ท่านรู้จักตาตั้งแต่เป็นเป็นชุดแรกที่ตาปะทะและท่านมาประดับเหรียญให้
ครับ
และท่านก็เลย จดจำตาได้และตาก็
ครับ
เริ่มใกล้ชิดสนิทกับท่าน คือไปมาหาสู่ท่านได้ คือท่านก็เมตตานะท่านเมตตา ตาเคยไปเข้าหาที่กองทัพไปบอกไปหาท่านท่านก็ พันเอกที่หน้าห้องท่านรู้ท่านก็บอกว่า ท่านแม่ทัพว่าง ปลัดเข้าไปได้เลย ตาใกล้ชิดกับท่าน
ครับ
แล้วเมื่อฝึกเสร็จแล้วเนี่ย ตอนต้นระหว่างฝึกระหว่างฝึกนี่ท่านก็พาผู้ว่า ผู้ว่าชื่อพัฒเนี่ยขาท่านไม่ค่อยดีนะท่านก็พามาแนะนำให้ บอกว่าตาเนี่ยเป็นปลัดอำเภอที่ตัดหัวเผาคอนะ ที่อยู่ที่ชนแดนแม่ทัพเป็นคนแนะนำ
ครับ
พาผู้ว่าพิโลก
ครับ
เข้ามาคุยกับตาในขณะที่ฝึกชุดปฏิบัติการในเหลสวนประเด็จศึก
ครับ
ท่านผู้ว่าท่านมาเยี่ยม ในความเมตตาของท่านแม่ทัพ พอฝึกเสร็จแล้วท่านก็ มอบอาวุธปืน ของ ในหลวง ท่านก็พูดกับตาว่า ในหลวงประกอบอาวุธปืนนี้เองเป็นปืนปสวแปดเจ็ด ท่านแต่งศูนย์เองท่านปรับปรุงแก้ไขเป็นปืนเก่านะไม่ใช่ปืนใหม่เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับหน่วยชุดปฏิบัติการนเรศวรเผด็จศึกคือชุดล่าสังหารของตานี่
ครับ
ในฐานะตาเป็นหัวหน้าชุดแม่ทัพ มอบให้ตา
ในหลวงนี่คือ รเก้าเหรอครับ
อ่ารอเก้า
อ๋อ
สาเหตุที่ ชุดนี้ตั้งขึ้นมาเนี่ยตาขอเล่านิดนึงเพราะว่า แม่ทัพเป็นคนเล่าให้ตาฟัง
ครับผม
ในฐานะที่ตาแม่ทัพ มีอะไรท่านเลย ท่านท่านท่านเมตตาเพราะตาเป็นพลเรือน
ครับ ครับ
ตาไม่ใช่ทหารท่านแม่ทัพว่า ท่านเล่าให้ฟังว่าในหลวง เสด็จที่เขาค้อมาเยี่ยมทหารมาเสมอมาบ่อยครั้ง
ครับ
ในหลวงกับสมเด็จพระราชินี แล้วก็ รอสิบ
ครับ
นะ สมัยสู้รบเขาค้อ ขณะที่มีการรบพุ่งกันท่านก็ เสด็จมาเยี่ยม ทีนี้วิธีปฏิบัติการของทหารสมัยก่อนที่เราบาดเจ็บล้มตายกันพันกว่าคน ส่วนใหญ่ก็มาจากการถูกกับระเบิดถูกซุ่มยิง เพราะทหารเนี่ยเขาไปเขาจะไปเป็นขบวนเป็นหมู่ แล้วเวลาไปลาดตระเวนตอนกลางวัน เขาก็จะไปลาดตระเวนตามภารกิจตามข่าวตามที่เขาได้รับ ขากลับเข้าฐาน เพราะฐานทหารเนี่ยก็จะอยู่บนที่สูง แล้วก็ตั้งปืนใหญ่ปืนร้อยห้า เป็นฐานปืนใหญ่แล้วก็ ทหาร หนึ่งกองร้อยสองกองร้อยสามกองร้อยแล้วแต่ฐาน ก็จะมีปืนใหญ่ยิงคุ้มกัน ก็จะมีตั้งอยู่บนที่สูง ทหารไปลาดตระเวนเสร็จแล้วก็ เขากลับเข้าฐานห้าโมงเขาไม่ลงจากฐานแล้ว เขาก็จะพักผ่อน แต่ตอนเช้าหลังจากกินข้าวเสร็จไว้สองโมงเช้าเขาก็จะลงจากฐาน นี่ลงจากฐานเนี่ยตอนกลางคืนเขาไม่เคลื่อนไหวเนี่ยเขาคอเขาอยู่ในป่า มันก็จะวางกับระเบิดตามรายทาง
อืม
นี่ทหารก็บาดเจ็บล้มตายไปอย่างนี้ขาขาดบ้างแขนขาขาด เป็นอย่างนี้ประจำ
ครับ
เหมือนตรงน้ำตกแก่งโสภาก็โดนอันบุตโดน อาร์ พี จี
ครับ
โดน เขาทานตายไปหลายคน ทางขึ้นน้ำตกแก่งโสภา แล้วทหารก็บาดเจ็บอย่างนี้ในหลวงรับสั่งว่าการปราบผอคอเนี่ยเหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตน
อืม
นะขี่ช้างจับตั๊กแตนเราต้องตั้งเป็นกองโจรขึ้นมาเกลือจิ้มเกลือน้ำบ่งน้ำต้องสร้างกองโจรขึ้นมา เข้าไป ซุ่มยิงเขาบ้างลาดตระเวนยิงเขาบ้าง
อืม
เราไม่ลบ แบบแผนอย่างนี้
ครับ
ให้ให้จัดตั้งอย่างนี้ขึ้นมา ท่านแม่ทัพท่านก็เลยก็ตั้งเป็นชุดอย่างนี้ขึ้นมา
อืม
เป็นชุด killer team ชุดล่าสังหารอย่างนี้
ก็คือชุดของคุณตา
ชุดปฏิบัติการในสวนเผด็จศึก
คือ อ๋อ ก็เลยก่อกำเนิดเป็นชุดนี้ขึ้นมา
อ่าเป็นชุดนี้ขึ้นมา
อืม
เป็นเหมือนกองโจร ที่มีหน้าที่ในการลาดตระเวนหาข่าวแล้วก็ ดักซุ่มยิงผอคอโดยใช้กำลังส่วนน้อย
อืม
ไปซุ่มยิงเพราะไม่เกิดความเสียหายกับเขา และทำให้ผอคอไม่กล้าที่มาขยายผลลงมา
ครับ
ตาก็จะมีหน้าที่ซุ่มยิง
ครับ
นะหาข่าวแล้วก็ซุ่มยิง
อืม ก็คือ
อันนี้คือเป็นที่มา คือตาได้รับมอบ พระแสงปืนจากในหลวงตาก็ เย็บถุง ผ้าใบเลย ใส่ถุงสะพายหลังตาไม่ใช้ ตาถือเป็นสิริมงคล
ไม่ หมายถึงว่า คือก็ติดตัวไปตลอดเวลา
ติดตัวตลอด
เหรอ? อ๋อ
ก็ตาจะไม่ใช้ตายอมหนัก
ตอน ก็คือ อ่า ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
อ่าที่ก็
ท่าน ท่าน ท่านมอบให้แม่ทัพใช่ไหมครับให้ฝากมามอบให้คุณตาเหรอ?
มาครับ อ่า อ่าแม่ทัพมามอบให้ตา
แม่ทัพพูดว่ายังไงบ้างครับตอนมอบ?
แม่ทัพบอกว่า ในหลวงรับสั่งไว้ ถือปืนฉันไม่ตาย
ก็คือ
ตาก็เลยเย็บปืนนั้นใส่ถุงก็ติดตัวเลย
คือไปไหนก็ไปด้วย สะพายไป
ไปด้วยแต่ตาใช้ เอ็ม สิบหก กับอาก้า
อืม
แล้วก็มีระเบิดอยู่สองลูก
ถ้า ถ้าเล่าเล่าถึงขวัญกำลังใจพอในหลวงท่านเนาะ
จะไป อ่า
คือน้อยคนนะครับ จะ พระราชทานของสำคัญอะไรให้อย่างนั้น
ใช่
มัน มันรู้สึกมีความปิติ มีความ
มัน มีความ ปิติมีกำลังใจอ่ะ
ครับผม
มันมีกำลังใจฮึกเหิมโอ้โหเราได้ มีโอกาสรับใช้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่มันถือเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่
คุณตาครับ ทีนี้ผมขอเข้ามาจุดที่สำคัญเลยนะครับ
ครับ
คือเห็นคุณตาเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีปาฏิหาริย์ที่ว่าทำให้คุณตารอดนะครับ รอดตาย
ครับ
นะครับ จากการ อ่า ถูกผู้ก่อการร้ายยิงนะครับ เหตุการณ์นั้นมันคือเกิดขึ้นกับคุณตาเลย แล้วเหตุการณ์ที่ว่าคุณตาเฉียดตายนี่มันเป็นยังไงครับ
เออที่เฉียดตายนี่เพราะว่าทางพทหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเขา เขาการข่าวของเขาเขารู้ว่ามีแหล่ง ที่ผอคอลงมา ท้ายดงทางวังโป่งเนี่ย ท้ายดงทางนี้นะ เมื่อภารกิจเข้ามาเราก็เอากำลังไปด้วย เขาก็มีรถจี๊ปติดปืนกล
ครับ
ข้างหน้า คุ้มกันแล้วก็มีทหารจำนวนหนึ่ง ตาก็ไปสมทบอีก เขาเหมือนกับลาดตระเวน ล้อมหมู่บ้านหาข่าวอะไรเขาตามธรรมดา แต่มีเขาไปพร้อมอาวุธ ตาก็ไปกับเขา
ครับ
ในระหว่างที่ไป ระหว่างที่เดินทางเข้าไปทางมันก็เป็น เป็นทางไอ้เป็นทางดิน
ครับ
เป็นโคลนเป็นหลุมนะมันก็วิ่งไปทางในหมู่บ้านสมัยก่อนมัน ทางลูกรังนี่ เข้าวังโป่งนี่ก็ยังไม่ดีเลย
ครับ
ก็เข้าไปในหมู่บ้านนะ ทีนี้เข้าไประยะหนึ่งตา รู้สึก ขนหัวลุก ขนผมตั้งแล้วก็ ปวดหัวแล้วก็ ก็ผิดสังเกตว่าเอ๊ะตัวเองทำไมเป็นอย่างนี้ ตาก็เห็นท่าไม่ดีก็เลย ทางที่มันไปช้าๆเนี่ยก็รีบลงรถ ก็ให้สิบเอกพนมโมจริน
ครับ
บอกเขาชื่อใหญ่บอกไอ้ใหญ่มาขับแทน
ครับ
ตาก็ลงมาแล้วก็ ถือเอาปืนในหลวงมามานั่งท้ายรถเพราะตาปวดหัว
ครับ
นั่งท้ายรถ หัวลูกน้องก็นั่งเป็นแถวสองแถว นี่ไปได้สัก ห้านาทียังไม่ถึงบ้านเลย รถที่ติดปืนกลข้างหน้าคนขับก็ถูกยิง
ครับ
ถูกยิงตาย ของตานี่โดนยิงตายคนขับเหมือนกัน
ครับ
ข้างหน้าที่ถือปืนกลก็ตาย ของตาตามหลังไอ้ตายเหมือนกันตาก็ไม่รู้เขาใช้ปืนติดกล้องก็ว่าไม่รู้ก็ ก็พวกนั้นก็ลงรถก็ ก็ยิงสาดกระสุนไปตามเสียงปืนที่มา
อืม
เราก็ไม่เห็นตัว ก็ยิงป้องกันไว้ก่อน
คุณตาก็ขับ ขับรถอยู่ใช่ไหม
ขับรถ
แล้วรู้สึกมีอาการผิดปกติ
ผิดปกติ
เริ่มปวดหัว เริ่มรู้สึก
มันเหมือนกับ สังหรณ์ใจอ่ะ
ครับ ก็คือ
มันเหมือนสังหรณ์ใจทำไม
ไม่สบายใจ รู้สึก
ผิดปกติ
แล้วเสร็จแล้วก็คือคุณตาก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวลงจากรถเอาปืนในหลวงมา
ก็คือ เปลี่ยน ใช่
นะมือมือก็ถือ เอ็ม พี โฟร์
ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนให้คนอื่นมาขับ
ให้สิบเอกพนมโมจริน
ครับ พอ พอคนอื่นขับได้ประมาณสัก
สิบห้านาทีอะไร
เกิดอะไรขึ้นครับ
ถูกยิง
ตำแหน่งที่คุณ
ที่ตานั่ง
ถ้า ถ้าเกิดว่าคุณตาไม่เปลี่ยน ก็คือเป็นคุณตาเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้
แล้วก็คันหน้าที่ติดปืนกลอย่างเงี้ยรถติดปืนกลเงี้ยคนขับก็ถูกยิง อันนั้นเป็นคนจังหวัดเลยชื่อสิบเอก
อ๋อ
ประเสริฐกาญจนโกมล
คือเขา น่า น่าจะยิงคนขับนี่เหรอ
คนขับ
คันหน้าก็โดนแต่ของคุณตาเนี่ยก็คือ
ใช่ คนขับโดน
คุณตาเป็นคันที่ สอง เปล่าครับ
ไอ้คันที่สามคันที่สามก็
เหตุการณ์ อาคันที่สาม
ก็มีกำลังอยู่
ก็คืออันนี้มันเป็นเรื่องที่เฉียดตายเกิดกับคุณตาโดยตรงเลย
อ่า
ถ้าคุณตาไม่มีลางสังหรณ์ ไม่เกิดเหตุการณ์แบบว่าไม่สบายใจ ปวดหัว
เออ
ไม่เปลี่ยน ก็คือยังไงก็คือเกิดเหตุร้ายกับคุณตาแน่
ก็ นั่นแหละเพราะว่าตาก็เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ ที่หลวงพ่อคุ้มครองตาเพราะว่าหลวงพ่อพูดว่าไม่ถ้าไม่ช่วยไม่ช่วยมันก็ตายคือตานี่เป็นลูกศิษย์ท่าน
ครับ ๆ
แต่ท่านก็คงเมตตาตา
อืม
แต่ท่านพูด ท่านพูดตอนหลัง
อืม ตอน เหตุเกิดแล้วใช่ไหม
ท่านพูดตอนหลังไม่ช่วยมันก็ตาย
ก็คือพอเหตุ เฉียด อ เฉียดตายเนี่ย คุณตาก็ไป ไปคุย ไปเล่า ไปบอกเล่า
ปกติตาก็จะไป
ไปมาหาสู่
ไปหาท่านอุ้มท่านส่งน้ำบ้าง
ครับ
อุ้มท่านไปรับนิมนต์ถ้าตาว่างท่านรับนิมนต์ตาก็อุ้มท่าน ขึ้นรถขับรถไปแล้วอุ้มท่านมา
ครับ ก็เลยพอเหตุการณ์สด ๆ ร้อน ๆ มา ก็เลยมาพูดคุย มาบอกหลวงพ่อท่าน
อ่า
แล้วหลวง พ พ่อท่านพูดว่า
อ่าไม่ช่วยมันก็ตาย
แสดงว่าคุณตาก็เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
เชื่อเพราะว่าทุกครั้งตาก็จะ
เหตุการณ์การ
ไม่ได้เข้าไปหาท่านแต่ก็ตาจะ ยกมือไปที่วัดท่าน ก็บอกเล่าหลวงพ่อหลวงพ่อผมจะไปทำงาน ก็จะไม่จะไม่ลืมหลวงพ่อ
อ๋อ
ก็จะรำลึกถึงหลวงพ่อตลอด
อืม
ก็แต่ว่าปาฏิหาริย์ ก็ใช่แต่ว่าบังเอิญก็ใช่แต่ไม่รู้ว่าตามันรอดมาได้อย่างนี้ตาไม่รู้จะพูดยังไง
มัน เนาะ มัน มันเป็น
อืม
เกิดกับตัวเรา
อ่าแล้วก็คนตายก็สิบเอ็ดทั้งคู่แล้ว สิบเอกพนมโมตลินนี่ก็ อันนี้จากเวียดนามเสือดำ
อ๋อ
แล้วก็กรมนต้องส่งลูกเขาเรียนจนจบมช และลูกเขาตำแหน่งสุดท้ายเป็น
อ๋อ ครับ
อาจารย์ใหญ่ที่หล่มสัก
ครับ
ตาก็ยัง ยังพยายามติดต่อลูกเขาอยู่
ครับผม
เคยเจอเขาครั้งหนึ่ง
อืม